สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมา ชมต้นลิ้นจี่ ใครว่าต้นลิ้นจี่ปลูกภาคอีสานแล้วไม่ออกดอกออกผลครับ ตกมาปีนี้ผมปลูกมาแล้ว นี่คือต้นลิ้นจี่อายุ 4 ปีครับ นี่เป็นรอบที่ 2 ที่ออกดอกออกผล ปีแรก ออกประมาณ 1 ช่อหรือ 2 ช่อนี่แหละครับ ปีแรกประมาณ 20-30 ลูกประมาณนี้ครับ แต่ปีนี้บรรยากาศหนาวมาก ในภาคอีสานครับ แล้วก็ดอกมะม่วงก็ดก ปีนี้ครับ ตัวนี้ก็คือเป็น ต้นลิ้นจี่อายุ 4 ปี เป็นลิ้นจี่นพ.1ครับ นครพนม 1 นี่แหละครับ ต้นอุดมสมบูรณ์ดีมากครับ ที่เราปลูกไว้แซมกับต้นมะลิ ตัวนี้ ผมจะพาเดินไปดูลูกครับ ว่าดกขนาดไหน แล้วตอนนี้ นี่แหละครับ เป็น ลูกเล็กๆครับ ที่กำลัง จับ พูดง่ายๆถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าจับลูกครับ แต่ว่าไม่ดกมาก นี่แหละครับ ลูกนี่ออก เต็มต้นครับ ลักษณะนี้ พี่น้องว่ายังไงครับ จะได้กินลูกหรือเปล่า แต่ว่ามันก็มี กิ่งก้านที่แห้ง ร่วงลงไปครับ แต่ตอนนี้ผมก็รดน้ำอยู่ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง น่าจะเป็นธรรมชาติครับที่คัดไว้ ว่าเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ นี่แหละครับ เป็นต้นลิ้นจี่อายุ 4 ปีที่ผมได้ปลูกไว้ บริเวณทางเข้าสวนครับ มีอยู่ 4-5 ต้น แต่ปีนี้ออกดก ดกมากครับปีนี้ ไม่รู้ว่าจะจับลูกมากขนาดไหน ขอให้โตครับ เดี๋ยวผมจะอัพมาเรื่อยๆจนกว่า ลูกจะกินได้ครับกินได้ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นต้นมะม่วงครับ ที่ผมเอาคลิปแรกๆลงให้ดู เป็น ดอกเยอะครับ ดอกเยอะๆ นี่ครับ ลูกจับมากแล้วครับ ตัวนี้เป็นต้นมะม่วงแก้วขมิ้นครับ ตัวนี้ก็ปลูกพร้อมลิ้นจี่ครับต้นนี้ อยู่ที่สวนนี่ผลไม้นี่ไม่ต้องห่วงครับ เยอะมาก ถ้าใครเข้ามา ชมสวนนี่ ถามหาผลไม้นี่มีเกือบทุกชนิดครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู สวนมะพร้าวด้วยครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่น้องดูนี่คือเป็นต้นมะลิครับ มะลิที่ออกดอกออกผลอยู่ตอนนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ปลูกกัน แต่ว่าต้นนี้จะไม่ใหญ่เท่ากับต้นนั้นครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยโดนแสงมากเท่าไหร่ ฝั่งนี้จะร่ม จะร่มหน่อยครับ ต้นนั้นอยู่ฝั่งนู้นครับ นู่นครับ อยู่มุมๆตรงเสาไฟ ตัวนี้อยู่ริมฝั่งนี้ครับ เป็นลิ้นจี่นพ.1ครับ นครพนม1ที่ปลูก ส่วนมากนครพนม1จะปลูกในภาคอีสานได้ทน แดดทนร้อนได้ครับ แล้วก็ ช่วงหน้าหนาว แต่ว่า มีหลายคนว่าครับลิ้นจี่จะออก ปีเว้นปี แต่ผมก็ ยังไม่แน่ใจครับว่ายังไง แต่ว่าปีที่แล้วไม่ออกสักต้นเลยนะครับ ลิ้นจี่นี่ไม่ออกสักต้นเลย มีปีนี้ครับ ปีนี้ออกดก แต่ว่าการดูแลก็ดูแลเหมือนเดิมทุกปีครับรดน้ำใส่ปุ๋ยเหมือนกัน แต่ว่าปีนี้อากาศเย็นมากหนาวมากครับ ก็เลย น่าจะเป็นที่สภาพอากาศทำให้ลิ้นจี่ออกลูกดกครับ ตัวนี้เป็นต้นมะลิครับ มะลิอีกหนึ่งที่ปลูกมาแล้ว3 ปีตัวนี้เป็นโซนข้างหน้า โซนข้างหน้านี่ปลูกหลังจากที่ผมลงคลิปไปก่อนหน้านี้ครับ ก็คือตัวนั้นจะ ก่อนปลูกก่อนมาปีหนึ่งตัวนี้ปลูกหลัง ตัวนี้ผมจะให้ดูว่าตัวนี้น่าจะเป็นดอก ตัวเมียครับ เป็นดอกตัวเมีย ลักษณะดอกตัวเมีย เนี่ยครับ ลักษณะดอกตัวเมียจะคล้ายๆดอก ฟักทอง กลีบใบจะใหญ่แล้วก็ ใบจะ กลีบดอกครับกลีบไม่ใช่กลีบใบกลีบดอกจะใหญ่ เดี๋ยวผมจะหาต้นตัวผู้ให้ดูครับมะลินี่มันจะมีต้นตัวผู้และตัวเมียนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ต้นตัวเมียอย่างเดียว นี่นะครับ ใครอยากมาศึกษาหาความรู้ครับเรียนเชิญครับที่ SBN ฟาร์มอำนาจเจริญครับ อยู่บ้านเปือยหัวดงครับอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญ หรือว่าติดต่อทักมาเลยครับ เดี๋ยว ผมจะแนะนำทางเข้า ให้ครับ ก็คือใครอยากมาศึกษาดูงานหรือว่ามา หาข้อมูลว่าตัวเองจะทำฟาร์มยังไงครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูครับ ฝั่งทางนู้นจะเป็นสวนมะพร้าวครับ ผมไม่ได้ขึ้นถ่ายภาพมุมสูงให้ดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวว่างๆผมจะขึ้นหอน้ำครับ หอน้ำนี่ น่าจะ8 เมตรครับ ถ้าจำไม่ผิด ไม่6ก็8ครับ ความสูง เดี๋ยวจะขึ้นถ่ายให้ดูครับ ภาพมุมสูงว่าเป็นยังไงครับ นี่แหละครับบรรยากาศตอนเย็นตอนบ่ายๆครับ มาถ่ายทำให้ ท่านผู้ชมได้รับฟังได้ ชม ว่าเป็นยังไงครับบรรยากาศตอนยามเย็นๆครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอย่าลืมฝากแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชม เพราะช่วงนี้ก็ว่างแล้วครับ ก็เลยได้มาถ่าย ให้พี่น้องได้ชมกันครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ